สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวนะครับ ประสบการณ์การใช้ทิปโทอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ตัวนี้นะครับขอบอกก่อนนะครับว่าเอาไว้รองใต้ลำโพงแล้วก็เครื่องเสียงพวก preamp หรือแอมป์ได้นะครับขอบอกก่อนนะว่าตัวนี้ใช้งานได้ สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะจ๊ะก็คือนะครับ traditional ทั่วไปนะครับ เอาทรงนี้นะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับปุ๊บนะจ๊ะแล้วก็เอาเครื่องไปวางนะครับ มันก็จะเป็นการลอยอยู่เหนือพื้นนะครับ กับอย่างที่สองนะครับถอดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วใช้ปลายแหลมนะครับรองใต้ลำโพงนะครับ สามารถทำได้นะจ๊ะ ก็จะให้เสียงนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะให้แบบเสียงแบบ <coughs> แนวกลางๆนะครับ อันนี้ก็ออกเป็นแนวกลางสูงนะครับ เพราะว่าพอตรงเนี้ยมันด้านแหลมนะครับ พื้นที่สัมผัสโดนลำโพงเนี่ยน้อยนะครับ มันก็ได้เสียงความคมชัดที่ใสมากกว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ โดยพี่นะครับจะทำเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับเป็นลำโพงธรรมดานะครับ ยังไม่วางที่โท อันที่สองนะครับ จะวางอย่างนี้นะจ๊ะ และก็อันที่สามนะครับ วางแบบนี้จ้ะตัวนี้นะครับอเนกประสงค์นิดนึงนะจ๊ะ คือถ้าเกิดใครอ่ะไม่ชอบเสียงอย่างนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้ ซึ่งพี่อันจะชอบเสียงอย่างนี้มากกว่านะครับ แต่บางคนก็อาจจะชอบแล้วก็แนวกลางๆไม่ชอบสูงมากก็อ่ะแนวนี้นะครับ บางทีการซื้อของที่มันมีราคาแพงก็แบบนะมีลูกเล่นนะครับ สามารถใช้ได้สองอย่าง โอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เราไปฟังเพลงกันเลยครับผม
แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อมเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามผู้อายแต่กา แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อมเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามผู้อายแต่กา แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อมเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามผู้อายแต่กา วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง